ค่ะตอนนี้นะคะแมวเหมียวเองก็มาอยู่ที่วัดเขาเต่านะคะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ ตอนนี้ชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะมากนะคะ แล้วก็ เรามาดูนะคะว่าที่เขาเต่านะคะเขาจัดงานลอยกระทงกันยังไงนะคะ เพราะว่าที่เห็นนะคะ ทั้งฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ โอ้ สวยงามมาก อันนี้ก็คือกระทงกลางน้ำนะคะ ที่ทางงานทางเทศบาลนะคะ นายกหนุ่ยก็ได้มาเปิดงานตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นพระพานะคะ กลางน้ำที่รัชกาลที่ 9 ได้ นี่ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวไปดูในงานกันเลยนะคะ นี่ก็มียี่เป็งด้วยค่ะ นี่ค่ะทางงานก็จัดเป็นยี่เป็งเป็นล่มนะคะ ทุกปีก็จะจัดแบบนี้นะคะ พี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์นะคะ นี่ชาวต่างชาตินี่ ก็จะมาร่วมถ่ายรูปมา รักษาวัฒนธรรมไทยนะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ สวยงามดังคำเล่าลือนะคะลอยกระทงวัดเขาเต่าค่ะ สวยนี่ชาวต่างชาติเยอะเลย สวยมาก ชาวต่างชาติ เห็นแล้วภูมิใจจังเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการทำกระทงนะคะ ทีมบ่อฝ้ายนะคะ โรงเรียนเทศบาลบ่อฝ้ายนะคะ ส่งเข้าประกวดได้อันดับ2อันนี้กระทงอันดับ3นี่ อันนี้จากโรงเรียนเทศบาลวัดหนองแก อันนี้อันดับ5นะคะอันนี้อันดับ5เดี๋ยวไปดูอันดับ1กันค่ะ นี่กระทงอันดับ1นะคะ ก็คือทีม
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
บ่อฝ้าย 2 เทศบาล
เดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อนนะครับลดช่วงร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ
ยังไงทีมงานผู้ใหญ่ก็ ขออนุญาตออกตัวด้วยสำหรับพื้นที่มันคับแคบนิดหนึ่งนะขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าพื้นที่มีแค่นี้แล้วก็ทำงานได้แค่นี้นะครับ
สุดจัดประหลัดบอกนี่ชาวต่างชาติมากันเต็มเลยนี่ชาวต่างชาติ ก็มารวมถ่ายรูปนะคะ
กรุงเทพและพี่ป๋องครับ กองศึกษาด้วยก็ได้ว่านะครับเตรียมที่
I'm sorry
ได้เนาะ
นี่สวยมากเลย
ผมก็จัดให้กองศึกษาด้วยสำหรับชุดนี้ไอ
เนี่ยดูสิสวยมากเลย กระทงใหญ่มาก จะมีน้ำพุประกอบตอนนี้เห็นไหม เห็นเรียงรายไหมคะ ก็จะเต็มไปด้วยกระทงที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจัดให้กันแล้วกันนะครับขอเดินมาถ้ามาก่อนเดินมาก่อนนะ
ก่อนหน้านี้มาลอยอยู่แล้ว อ๋อนี่ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ
พี่ป๋องครับผมชาวต่างชาติเขา บอกที่นี่ ชาวต่างชาติ
โอเคค่ะคือ
ชาวต่างชาติด้วย
ประชาชนที่มาลอยกระทงก็คือหนาแน่นมากนะคะ ก็จะมีจุดลอยกระทงอยู่2จุดด้วยกันนะคะ
น้องยังไงสุดท้ายก็แนะนำนะชาวต่างชาติด้วยแล้วกันนะ แต่ว่าให้ผมแนะนำคงจะไม่ถูกนะครับ ยังไงก็คุยกันท่านนายกด้วยแล้วกันนะท่านนายกนะครับทุกคนนะครับ ทุกคนหาตาลงก็แล้วกัน